รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้ฟังเอ๋ย อันว่ากู่พระโกนานี่มีแนวดีอยู่หลายอย่าง ทั้งคนสร้างเดิมนั้นแหล้วเป็นแม่ญิง ก่อด้วยหินศิลาแลงแต่เดิมเก่า คันสิเว้ายืดยาวกะนานแล้ว อย่าได้แคล้วหันมาฟังเด้อ ผู้ฟังเอ๋ย วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกู่พระโกนา โบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อมาถึงกู่พระโกนาจะพบปางกู่สามองค์ แต่ละองค์ถ้าพูดตามตำนานที่สร้างจะเป็นที่ประทับของพระศิวะ พระนารายณ์ และพระพรหม ซึ่งเป็นศิลปะประติมากรรมสมัยขอมแบบคลังปาปวน มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ในปีพุทธศักราช 2464 ได้มีการค้นพบกู่พระโกนา โดยหลวงปู่ชม และได้มีการตั้งชื่อกู่ตามพระนามของพระพุทธเจ้าในภัทรกัปที่สอง ซึ่งมีนามว่าพระโกนาคมพุทธเจ้า จึงเรียกโบราณสถานแห่งนี้ว่า กู่พระโกนา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กู่พระโกนา มีตำนานที่เล่าต่อกันมาอย่างยาวนาน โดยมีตำนานควบคู่กับกู่กาสิงห์ ซึ่งกู่กาสิงห์ถูกสร้างด้วยกำลังของผู้ชาย ส่วนใหญ่จะสร้างด้วยศิลาแลง สภาพแวดล้อมของเมืองนี้ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นัก เพราะเป็นเมืองที่แห้งแล้ง ทั้งสองเมืองนี้มีการแย่งชิงกันในทุกๆด้าน รวมถึงการสร้างกู่พระโกนาและกู่กาสิงห์ โดยมีวัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เมืองทั้งสองจึงได้มีการแข่งขันสร้างกู่ขึ้นมา ซึ่งมีข้อตกลงกันว่าต้องสร้างในเวลากลางคืน ซึ่งมีเวลาให้เพียง 15 วันเท่านั้น หากเมื่อใดที่ดาวเหนือขึ้น ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการก่อสร้าง ด้วยเหตุที่ว่าฝ่ายของกู่พระโกนาเป็นผู้หญิงสร้าง จึงมีความคิดที่ฉลาดหลักแหลมกว่าผู้ชาย ฝ่ายผู้หญิงจึงได้สร้างกลลวงขึ้น โดยใช้มารยาหญิงลวงให้ผู้ชายไปขโมยศิลาแลงมาให้ตน และได้เอากระบองมาเป็นสิบสิบลึม หนึ่งลึมจะมีกระบอง10เล่ม นำมามัดไว้ที่ต้นยางใหญ่ เป็นจำนวนมาก แล้วจุดไฟกระบองให้แสงส่องสว่างเหมือนแสงของดาวเหนือ เมื่อฝ่ายชายที่สร้างกู่กาสิงห์ได้เห็นแสงไฟก็เข้าใจว่าเป็นแสงของดาวเหนือขึ้น จึงหยุดสร้าง ทำให้สร้างไม่แล้วเสร็จ ส่วนกู่พระโกนานั้นได้สร้างต่อจนแล้วเสร็จตามกำหนดเวลา แต่มีขนาดเล็ก และลวดลายไม่ค่อยสวยงามคมชัดมากนัก ที่เห็นได้ชัดมีเพียง พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พระอิศวรทรงโค และพระนารายณ์ทรงครุฑ ปีพุทธศักราช 2471 ได้มีการบูรณะกู่พระโกนาขึ้น ที่เห็นได้ชัดคือ กู่องค์กลาง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2478 กรมศิลปากรได้จัดทะเบียนให้กู่พระโกนาขึ้นเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 จากการสำรวจเราจะพบศิลปะประติมากรรมได้โดยรอบปางกู่ทั้ง3องค์ โดยกู่องค์กลางจะพบเพียงศิลปะที่บูรณะขึ้นใหม่ และพบบันไดนาคอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ปรางทางทิศเหนือจะพบทับหลังพระนารายณ์บรรทมสินธุ์และพระนารายณ์ทรงครุฑ ปรางทางทิศใต้จะพบพระอิศวรทรงโคนนทิอยู่ทางทิศตะวันออกของปรางทางทิศใต้ รวมทั้งบรรณาลัย และมีสระน้ำที่ค้นพบพร้อมกับกู่พระโกนา ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางด้านทิศตะวันออกประมาณ 1 กิโลเมตร จากข้อมูลดังกล่าวทำให้เราทราบว่า กู่พระโกนาได้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ซึ่งควรค่าแก่การศึกษาและการทำนุบำรุงไว้ตลอดจนคนรุ่นหลังต่อไป ผู้ฟังเอ๋ย อันเวลากะยับต้อนเข้ามาแล้ว พวกเฮานี่สิขอลา ส่วนเรื่องกู่พระโกนากะสิอยู่ในใจเฮา ให้ช่วยกันรักษาเอาสิ่งสำคัญของเฮานี่เด้อ ผู้ฟังเอ๋ย ขอบคุณค่ะ